ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ล้างแค้น บทที่ สองร้อยหกสิบเก้า ถึงบทที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บทที่ สองร้อยหกสิบเก้า ตอน บาดเจ็บสาหัส ตุนจิ้นอ๋อง เข้าใจทันที เจ้ากำลังถ่วงเวลาให้หลงจินหนีรอดไปได้สินะ เจิงจิงฮั่นพยักหน้า ยิ่งตรงไปข้างหน้า ก็จะยิ่งเข้าใกล้หนานฮวากับติ้งโจวชัยภูมิที่นั่นง่ายต่อการตั้งรับ ยากต่อการโจมตี ตามต่อไปก็ไม่อาจเอาชนะได้ เจ้าคิดว่าอาจวางแผนมาอย่างดี ถือดีอะไร ว่าข้ารับปากเจ้าแน่นอน เจิ้งชิงฮั่นขยับกระบี่ที่พาดคอแม่ชีเนียนชิงน้อยๆ อาศัยกระบี่เล่มนี้ ร่างของตุนจิ้นอ๋องสั่นสะท้าน ในเมื่อได้ยินชัดเจนแล้ว เหตุใดตุนจิ้นอ๋องยังไม่รีบนำกำลัง ถอยออกไปอีก ตุนจิ้นอ๋องมองกระบี่ปลายคม ที่พาดบนคอแม่ชีเนียนชิง ได้แต่ทำตามคำสั่งของเจิ้งชิงฮั่น กำชับให้กองทหารถอยไปให้พ้น จากสายตาของเจิ้งชิงฮั่น รอฟังคำสั่งอีกที เจิ้งชิงฮั่นนั่งขัดสมาธิ ข้างแม่ชีเนียนชิง มือหนึ่งถือกระบี่ อีกมือถือน้ำดื่ม ดื่มน้ำเสร็จ ก็กล่าวกับตุนจิ้นอ๋องด้วยสีหน้าราบเรียบ ข้าได้ป้อนยาพิษให้แม่ชีเนียนชิง มีเพียงข้าเท่านั้นที่มียาถอนพิษ ท่านกับผู้ใต้บังคับบัญชา ก็อยู่กันดีๆ กลางภูเขาสักห้าหกวันเถอะ ถึงเวลานั้นข้าจะมอบยาถอนพิษให้แม่ชีเนียนชิง ถ้าไม่ทำตามก็คอยเก็บศพของนางได้เลย พาดกระบี่บนคอไม่พอ ยังจะวางยาพิษอีก ตุนจิ้นอ๋องโกรธจนลมขึ้น อยากโถมเข้าใส่ไปบดขยี้ เจิงชิงฮั่นให้กลายเป็นฝุ่นยิ่งนัก แต่เห็นกระบี่ของเจิ้งชิงฮั่นพาดบนคอแม่ชีเนียนชิง ขอเพียงออกแรงเล็กน้อย เลือดก็จะพุ่งกระฉูดออกมา เขาก็ได้แต่ทำตามคำสั่งของเจิ้งชิงฮั่น ถึงแม้แม่ชีเนียนชิงจะพูดไม่ได้ แต่เห็นทหารยืนเรียงแถว เป็นมังกรยาวเต็มภูเขา มองไม่เห็นท้ายแถว แต่ละคนจับดาบถือกระบี่ หน้าหวาดหวั่นยิ่งนัก กอบกับสีหน้าดำทะมึนเปี่ยมไอสังหาร อย่างเห็นได้ชัดของตุนจิ้นอ๋อง ไม่ว่าใคร เห็นก็ต้องหวาดผวาสุดชีวิต มีเพียงเจิ้งชิงฮั่นที่มีท่าทางเฉยเมยราวกับไม่ใส่ใจ ในใจของแม่ชีเนียนชิง ก็เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ไม่รู้ว่าเลื่อมใส ทอดถอนใจ หรือว่าโกรธเคือง เจิ้งชิงฮั่นนั่งนิ่งดุจพระพุทธรูป ถือกระบี่เฝ้าแม่ชีเนียนชิงอยู่หลายวันหลายคืน ระหว่างนี้ก็มีลุกเดินไปเดินมาบ้างเล็กน้อย แต่นางกลัวตุนจิ้นอ๋องลอบโจมตี จึงแทบไม่ได้หลับตาสักคืน ต่อให้ร่างทำมาจากเหล็กไหล ยามนี้ก็ย่อมอ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรง ตุนจิ้นอ๋องรู้จักสังเกตสถานการณ์ รู้ว่าโอกาสกำลังใกล้จะมาถึง กระทั่งตะวันตกดิน ผืนฟ้ามืดมิด ดวงดาวสองสามดวงกระพริบริบรี เจิงชิงฮั่นไม่ได้หลับตามาหลายคืน มือถือกระบี่ หนังตาหนักอึ้งหลุบลง อ่อนเพลียจนถึงที่สุดแล้ว ยืนหยัดมาได้ครึ่งคืน ครึ่งคืนหลังเป็นช่วงเวลาที่อ่อนเพลียที่สุด หนังตาของเจิ้งชิงฮั่นตกลงเรื่อยๆ รู้สึกเหนื่อยล้าเต็มที่ แต่นางก็ยังฝืนใช้สติสุดท้าย ประคองตัวไว้ นึกในใจว่า นี่ก็เกือบห้าหกวันแล้วหลงจินคงจะจากไปไกลแล้ว กระมัง เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ก็ระบายลมหายใจออกมา สติที่ฝืนประคองไว้ก็เริ่มคลายลง ยามคนง่วง สายตากับสมองล้วนไม่คล่องแคล่ว เมื่อเจิงชิงฮั่นรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวเบื้องหลัง กระบี่ยาวเล่มหนึ่งก็แทงทะลุอก โลหิตทะลักออกมา ดุจบุปผาบาน ย้อมต้นไม้ รอบข้างกลายเป็นสีแดงก่ำ หยกโบราณข้างเอวของเจิ้งชิงฮั่นส่องแสงเจิดจ้า กลางราตรี เพียงพริบตา ตัวหยกขาวสะอาด ดุจขี้ผึ้ง ก็เต็มไปด้วยรอยปริแตก สีโลหิต คล้ายกับว่าเลือดของคน ได้ไหลซึมเข้าไปในนั้น เจิ้งชิงฮั่นรู้ว่า การกลับชาติมาเกิดของนางได้สิ้นสุดลงแล้ว ร่างอ่อนระทวย จนไร้เรี่ยวแรง ล้มลงจมกองเลือด ไอหมอกสีขาวลอยละล่อง เข้ามาในหัว รู้สึกราวกับล่องลอยขึ้นไปบนผืนฟ้า ทั่วทั้งเมืองหลวงอยู่ใต้ฝ่าเท้าของนาง ฝ่าเมฆเหินหมอก พริบตาเดียวก็ลอยมาถึงติ้งโจว เคลื่อนตัวไปอีกเล็กน้อย นานว่าก็อยู่เบื้องล่างแล้ว ณ จวนโหที่กำแพงขาว หลังคาดำ หลงจินนั่งลงบนเก้าอี้ เนสวนคิ้วขมวดย่นเข้าหากัน หนวดเคราขึ้นรุงรังเต็มหน้า ร่างกายผ่ายผอมคล้ายตะเกียบแท่งหนึ่ง หลงอันยกอาหารส่งให้เขา ท่านโห โปรดระงับความเศร้าด้วย คุณหนูเจิ้งไปปรโลกแล้ว คงไม่อยากเห็นท่านเป็นเช่นนี้ ท่านอย่าได้ทรมานสังขารต่อไปอีกเลยหลงจินผุดลุกขึ้นอย่างโมโห ยกมือปัดชามข้าว ตกพื้นแตกเป็นเสียงเสียง เดินเหยียบเศษซาก ชามจากไป ลมโชยมา พัดป่าไผ่ของจวนโห จนเกิดเสียงสู้ซ่า หลงจินหยิบแผ่นไม้ท้อออกจากอกเสื้อ แผ่นไม้ท้อสลักอักษรไว้สองตัว ชิงฮั่น มือเรียวยาวของหลงจินลูบอักษรบนแผ่นไม้ท้อ น้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงมา จากนั้นก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นในลำคอเงียบๆ เจิงชิงฮั่นรู้สึกปวดใจ คล้ายกับว่าน้ำตาของเขาไม่ได้หยดลงบนแผ่นไม้ท้อ แต่หยดลงไปในใจของนาง แผดเผาอวัยวะภายในของนาง นึกอยากร้องบอกเขานักว่า เจ็บปวดยิ่ง พลันมีน้ำเสียงอ่อนโยนหนึ่งดังขึ้น ดอกชาภูเขาด้านบนบานแล้ว เย็นแล้ว พวกเราค่อยไปชมกัน นิ้วของเจิ้งชิงฮั่นงอน้อยๆ เรี่ยวแรงน้อยนิดจนไม่อาจยกมือขึ้นได้ คนผู้นั้นกุมมือของนางไว้ เช็ดเหงื่อบนใบหน้าให้นาง น้ำเสียงแจ่มใส น่าฟัง อย่ากังวลไป ข้าอยู่ตรงนี้ ข้าจะดูแลเจ้าให้ดี เมื่อเจิ้งชิงฮั่นได้ฟังเสียงไพเราะนั้น ศีรษะก็เอียงพับหมดสติไปอีกครั้ง ไม่รู้ว่าผ่านไปกี่วัน ก็ยังได้ยินน้ำเสียงที่น่าฟัง ยังคงดังอยู่ข้างหูนาง ดอกชาภูเขา ด้านนอกเหี่ยวเฉาแล้ว ปีนี้คงดูไม่ได้แล้ว ปีหน้า พวกเราค่อยมาชมด้วยกันใหม่ เจิ้งชิงฮั่นพยายามฝืนตาลืมขึ้น แต่ก็ลืมไม่ขึ้นอยู่ดี เวลาผ่านไปคงจะผ่านไปหลายเดือน น้ำเสียงน่าฟังนั้น ยังพูดซ้ำประโยคคุ้นหู ดอกบัวในสระบานแล้ว เกสรเหลืองโยกไหวตามสายลม หยดน้ำกลิ้ง กอบใบบัว บนใบบัวยังมีกบเขียวกระโดดไปมาส่งเสียงร้อง เจ้ารำคาญหรือไม่ คนผู้นั้นกล่าวจบ ก็ใช้ผ้า เช็ดตัว เช็ดเหงื่อให้นางอีก ทั้งหยิบพัดขึ้นมาพัดให้นาง เอาอกเอาใจเป็นอย่างดี เจิงชิงฮั่นนึกถึงความรักอันยึดมั่นของหลงจินขึ้นมา แม้จะตาลืมไม่ขึ้น กลับมั่นใจว่าจะต้องเป็นหลงจินอย่างแน่นอน เป็นหลงจินที่ดูแลนาง นางจะต้องลืมตามองเขาแวบหนึ่ง เดิมโรคร้าย เช่นนี้ต้องอาศัยสติแน่วแน่มาเอาชนะ เพราะนางมีความตั้งใจ จึงค่อยๆมีสติขึ้นช้าๆ ได้ยินคนผู้นั้นเอ่ยชัดเจนขึ้น คงจะเป็นยามดึกแล้ว คนผู้นั้นกำลังนั่งอยู่ ราตรีมืดมิด เรือประมงล่องลำน้ำ แสงสลัวรำไรดุจหิ่งห้อย ลมโชยพัดคลื่นซัดเรือลำน้อย งามชดช้อยละไม้หมู่ดารา ทิวทัศน์ยามค่ำคืนงามยิ่ง เจ้าอยากเห็นหรือไม่ เจิงชิงฮั่นขมวดคิ้วอย่างสับสน หลงจินของนางไม่อาจท่องกลอนได้ คนผู้นี้เป็นใครกันแน่ ถ้าไม่ใช่หลงจิน เขาดูแลนางมาเนิ่นนานเพียงนี้ ชายหญิงมีความแตกต่าง ไม่เหมาะสมยิ่งนัก ใช่แล้ว นี่เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมยิ่ง ขณะที่คิดมาถึงตรงนี้ คนผู้นั้นก็หยิบผ้าขึ้นมาเช็ดเหงื่อให้นางอีก เจิงจิงฮั่นไร้เรี่ยวแรงปัดออก มีเพียงนิ้วมือที่สามารถยกขึ้นช้าๆ ยกได้เพียงครึ่งชุน ก็ถูกคนกุมมือเอาไว้ ได้ยินคนผู้นั้นเอ่ยอย่างยินดี ชิงฮั่น เจ้าฟื้นแล้วใช่หรือไม่ เจิงชิงฮั่น ลืมตาขึ้น เห็นใบหน้ากระจ่างใส ดุจจันทรา ก็พลันพูดคำใดไม่ออก ไม่ใช่หลงจิน แต่เป็นซ่งจือเพยซ่งจือเพยเห็นนางฟื้นก็ดีใจจนลืมตัว ดึงนางมากอด เอ่ยซ้ำๆไปมา เจ้าฟื้นแล้วก็พอ เจ้าฟื้นแล้วก็พอ เจิงจิงฮั่นไม่มีแรงผลักเขาออกไป ได้แต่ปล่อยให้เขากอดไปซ่งจือเพ่ยมัวแต่ดีใจ ไม่ได้สังเกตท่าทางผิดหวังของเจิ้งชิงฮั่น เขากล่าวอย่างมีความสุข ในที่สุดเจ้าก็ฟื้น อยากดื่มน้ำหรือไม่ อยากกินอะไรหรือไม่ เจิ้งจิงฮั่นคิดอยากจะเอ่ยปาก แต่กลับไม่มีแรงกระทั่งจะพูด มือจับชายเสื้อของเขาเขย่าน้อยๆซ่งจือเพ่ยเข้าใจความหมายของนาง รีบรินน้ำใส่ปากนาง เจ้าได้รับบาดเจ็บ ถึงชีพจร เสียเลือดไปมาก หยุดหายใจไปชั่วขณะ ตอนนี้ไม่อาจออกแรงได้ มีอะไรก็ส่งสัญญาณบอกข้า เจิงชิงฮั่นไม่มีแรงตอบ มือที่ยึดชายเสื้อของเขาไร้เรี่ยวแรง ดื่มน้ำไปได้คำหนึ่ง ก็หมดสติไปอีก จบบทที่สองร้อยหกสิบเก้าค่ะ บทที่สองร้อยเจ็ดสิบ ตอนสมองขาดอากาศ คนเราช่างประหลาดนัก ยามร่างกายปกติก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดา รอจนร่างกายไม่ดีค่อยรู้ว่าสุขภาพมีความสำคัญเพียงใด เจิ้งชิงฮั่นเรียนวิชาแพทย์มาตั้งแต่เล็ก ย่อมรู้ว่านางอาการหนักถึงขั้นชีพจรบาดเจ็บ เสียเลือดไปมาก ไม่หายใจไปชั่วขณะ หยุดหายใจไปชั่วขณะก็หมายความว่าสมองขาดอากาศ สมองขาดอากาศจะทำลายก้านสมอง ถ้าถูกทำลายไม่มากก็จะทำให้การเคลื่อนไหวติดขัด ถ้าถูกทำลายมากก็จะสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันไป ถึงขั้นไม่อาจขยับตัวได้ เหมือนเช่นนางที่สลบมาเนิ่นนาน จนถึงตอนนี้มือเท้าก็ยังไร้เรี่ยวแรง เกรงว่าต่อให้ตื่นขึ้นมาก็จะกลายเป็นคนพิการ มือไม้อ่อนแรง มีกำลังภายในก็นับว่าสูญเปล่า ยังดีที่มีแรงพูดแล้ว ไม่เหมือนหลายวันก่อนที่ไม่มีเรี่ยวแรงจะพูด เมื่อซงจือเพยยกชามยาเข้ามาในห้อง เจิ้งชิงฮั่นคิดทดสอบให้มั่นใจ ให้ข้าลองยกชามด้วยตัวเองเถอะ เจ้าเพิ่งฟื้น เรี่ยวแรงยังไม่ค่อยมี ข้าป้อนเจ้าดีกว่า ถึงแม้เจิ้งชิงฮั่นจะไม่ประหลาดใจกับคำปฏิเสธของเขา แต่ก็ยังอดตกใจไม่ได้ นึกไม่ถึงว่าตอนนี้ข้าจะไม่มีแรงกระทั่งยกชาม ซ่งจือเพ่ยรีบปฏิเสธ ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าชอบยกชามป้อนให้เจ้าต่างหาก คำพูดนี้ช่างน่าขันนัก เจิ้งชิงฮั่นหลุบตาลง เช่นนี้ไม่ดี อย่างไรเสีย ชายหญิงก็มีความแตกต่าง ภายหลังพี่เพ่ยยังคงมาให้น้อยหน่อยเถอะ ซ่งจือเพ่ยเม้มปากแน่น ครึ่งค่อนวันจึงค่อยเอ่ยปาก มาที่นี่ทุกวัน ข้าก็รู้สึกว่าไม่เหมาะสมตามธรรมเนียมเหมือนกัน ดังนั้นข้าจึงคิดจะแต่งเจ้าเป็นภรรยา เดิมคิดจะรอเจ้า จนเจ้าหายดีค่อยว่ากัน ในใจของเจิ้งชิงฮั่นมีหลงจินอยู่ ย่อมไม่มีที่ว่างเหลือ ให้ซ่งจือเพ่ย แต่ซ่งจือเพ่ยดูแลนางมาเนิ่นนาน ทุ่มเทแรงกายแรงใจไปมากมาย นางก็ไม่อาจทำให้ซ่งจือเพ่ยเสียใจได้ ข้ากลายเป็นคนพิการ ชั่วชีวิตนี้ไม่อยากเป็นภาระให้ผู้อื่นอีก มือเท้าล้วนใช้การไม่ได้ แค่เดินก็ไม่ได้ ยังจะทำอะไรได้อีก ซ่งจือเพ่ยได้ยินคำพูดของนาง มองสีหน้าซีดขาวก็รู้สึกปวดใจ ทำอะไรไม่ได้ ก็เป็นภรรยาของข้าเถอะ ไม่ได้แล้ว เจิ้งชิงฮันหันหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง ย้ำอีกครั้ง ไม่ได้แล้ว น้ำเสียงช่างแผ่วเบา แต่กลับหนักแน่นมั่นคง ซ่งจือเพ่ยรู้สึกเสียใจยิ่งนัก ซ่งจือเพ่ยไม่อยากโต้เถียงกับคนป่วย คิดว่ายิ่งพูดก็ยิ่งมากความ ดื่มยาก่อนเถอะ ยาเย็นหมดแล้ว เจิ้งชิงฮันไม่อยากปฏิเสธความหวังดีของเขา ได้แต่กลืนยาลงไป เมื่อยาลงคอกลับกระตุ้นกลิ่นคาวเลือดขึ้นมายังไม่ทันลงท้องก็กระอักยาปนเลือดออกมาเปรอะใส่เสื้อคลุมของซ่งจือเพยจนเลอะเทอะไม่น่ามองซ่งจือเพยไม่สนใจเสื้อคลุมตนเองเช็ดคราบยาที่มุมปากของเจิ้งชิงฮั่นขอเจ็บหรือไม่ข้าจะเรียกหมอมาดูอาการเจ้าตอนเย็นยังกล่าวไม่ทันจบเจิ้งชิงฮั่นก็รู้สึกว่าเลือดขุมหนึ่งพุ่งขึ้นมาอ้าปากกระอักเลือดออกมาอีกซ่งจือเพยรีบยกมือขึ้นเช็ดทำให้เลือดหยดจากซอกนิ้วของเขาลงมาจนเปรอะเปื้อนเต็มเตียงเจิ้งชิงฮั่นงอตัวพิงหัวเตียงไม่ใช่เลือดในคอกระบี่นั้นแทงข้ารุนแรงยิ่งจนชีพจรขาดสะบั้นยาก็แค่รักษาภายนอกไม่ได้รักษาถึงแก่นในข้าไม่มีทางที่จะหายดีได้คงได้แต่ยื้อเวลาต่อไปเท่านั้นซ่งจือเพ่ยฟังนางเอ่ยจบในใจก็รวดร้าวฝืนเค้นยิ้มอาการป่วยของผู้ใดไม่ต้องค่อยๆพักฟื้นเล่าเจ้าฟื้นแล้วก็จะหายดีเป็นปลิดทิ้งใจร้อนเกินไปคำพูดหลอกคนอื่นได้แต่หลอกเจิ้งชิงฮั่นไม่ได้วิชาแพทย์ของนางสูงส่งอาการป่วยมาถึงตัวก็ย่อมดูออกเจิ้งชิงฮั่นรู้ถึงเจตนาของซ่งจือเพยทั้งที่รู้ว่าหมดหวังที่จะหายดีแต่ก็ไม่เอ่ยคำใดเพียงแต่กล่าวพี่เพยกล่าวได้ถูกต้องเป็นข้าที่ใจร้อนเกินไปซ่งจือเพยเห็นว่าเตือนแล้วน้ำเสียงของนางอ่อนลงก็รู้สึกเสียใจใบหน้ากลับไม่แสดงอารมณ์ใดๆถูกต้องแล้วเจิงจิงฮั่นพิงหัวเตียงอย่างอ่อนแรงสถานการณ์ข้างนอกเป็นเช่นไรพี่เพยไม่เป็นขุนนางแล้วหรือซ่งจือเพยมาหานางทุกวันคืนไม่เห็นเขาออกไปข้างนอกเจิงจิงฮั่นจึงถามซ่งจือเพยกุมมือของนางไว้ข้าไม่เป็นขุนนางภายหลังจะไปเป็นเพื่อนเจ้าทุกที่สถานการณ์ข้างนอกจะเป็นเช่นไรก็ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราพวกเราจะอยู่ในเรือนนี้ใช้ชีวิตอย่างสงบเจิงชิงฮั่นรู้สึกกระอักกระอ่วนอยู่บ้างขยับมือหมายจะดึงมือของตนออกจากมือของเขากลับคิดไม่ถึงว่าเขาจะกุมมือของนางแน่นกว่าเดิมซ่งจือเพ่ยพูดแล้วก็ทำได้ทุกวันล้วนอยู่เป็นเพื่อนเจิ้งชิงฮั่นในห้องบางครั้งยังย้ายตำราภาพวาดเข้ามาในห้องบอกว่าถ้าวาดได้งดงามก็จะเอาออกไปขายข้างนอกร่างกายของเจิ้งชิงฮั่นย่ำแย่ยิ่งช่วงเวลาที่ดีก็คือลืมตามองเขาสองสามครั้งมองภาพวาดของเขาสองสามครั้งช่วงเวลาที่แย่ก็สลบไปกว่าครึ่งวันวันหนึ่งซ่งจือเพยหอบภาพวาดออกไปด้านนอกภายในห้องนอกจากเจิ้งชิงฮั่นก็มีสาวใช้อายุน้อยที่ชื่อทิงอี้สาวใช้ผู้นั้นเดิมทำงานอยู่ที่ร้านยาสกุลเซิงซ่งจือเพยได้เรียกตัวมาดูแลเจิ้งชิงฮั่นเจิ้งชิงฮั่นถามนางสถานการณ์ภายนอกเป็นอย่างไรบ้างเรียนหูหยินภายนอกวุ่นวายยิ่งนักนานว่าส่งกำลังคนมาบุกเมืองหลวงแต่ก็บุกไม่ได้เสียทีตุนจวินอ๋องส่งทหารไปถล่มนานว่าแต่ก็ถล่มไม่ได้เสียทีเช่นกันสองฝ่ายคุมเชิงกันอยู่เนิ่นนานเจิงชิงฮั่นตกใจ นานว่ายังบุกโจมตีเมืองหลวงหรือได้ยินมาว่าตุนจวินอ๋องทำร้ายภรรยาของเสี่ยวโหเยี่ยจนตายเสี่ยวโหเยี่ยลั่นวาจาไว้ว่าความแค้นที่ฆ่าภรรยานี้ไม่ตายก็ไม่มีวันเลิกราภรรยาของเสี่ยวโหเยี่ยหรือใจของเจิ้งชิงฮั่นสั่นสะท้านปวดร้าวจนไม่สามารถเอ่ยคำทิงอี้ นึกว่าเจิ้งจิงฮั่นไม่เข้าใจจึงอธิบายเพื่อคุ้มครองให้กองทหารของท่านโหถอยกลับนานว่าได้ภรรยาของเสี่ยวโหเยี่ยยื้อกองทัพของตุนจวินอ๋องบนเขาเพียงคนเดียวถึงห้าวันภายหลังนางถูกตุนจวินอ๋องแทงตายในกระบี่เดียวเจิ้งชิงฮั่นไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรแต่น้ำเสียงกลับสั่นเครือเศร้าสร้อยภายนอกลือกันว่าผู้หญิงของท่านโหถูกตุนจวินอ๋องแทงตายหรือแน่นอนว่านางตายแล้วท่านโหกอดป้ายวิญญาณหูหยินเข้าพิธีแต่งงานเจิ้งชิงฮั่นหลับตาลงน้ำตาไหลอาบแก้มภายนอกลือกันว่านางตายแล้วแต่นางยังมีชีวิตอยู่ในเรือนแห่งนี้นี่คงจะเป็นการจัดการของซ่งจือเพยทิงอี้เห็นน้ำตาของเจิ้งชิงฮั่นไหลไม่หยุดก็ถามอย่างตกใจผู้หญิงไม่สบายตรงไหนหรือ ต้องการให้บ่าวไปเรียนเชิญหมอมาหรือไม่เจิ้งชิงฮั่นปาดน้ำตาข้าไม่เป็นอะไรพูดเรื่องของเสี่ยวโหเยี่ยให้ข้าฟังอีกเถอะข้าชอบฟังทิงอี้มองนางอย่างประหลาดใจแวบหนึ่งได้ยินว่าวันที่ท่านโหกอดป้ายวิญญาณหูหยินของเขาเข้าพิธีแต่งงานตัวเขาไม่ได้สวมชุดมงคลสวมเพียงชุดไว้ทุกสีขาวทั้งตัวชุดไว้ทุกตัวนั้นใส่ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้เจิงจิงฮั่นปิดตาลงเขาสวมชุดไว้ทุกไม่น่ามองสวมชุดสีม่วงจึงจะน่ามองที่สุดเข้ากับนิสัยของเขาที่สุดทิงอี้นิ่งไปผู้หญิงรู้จักท่านโหหรือเจิงจิงฮั่นพยายามขดกายเข้าผ้าห่มข้าเหนื่อยแล้วทิงอี้รีบเข้ามาจัดวางหมอนประคองเจิ้งจิงฮั่นให้นอนลงเจิ้งจิงฮั่นซุกตัวในผ้าห่มชั่วครู่เดียวก็รู้สึกมึนงงเลื่อนลอยรู้สึกว่านางฝ่าเมฆเหินหมอกล่องลอยได้อีกครั้ง ข้างหน้าต่างของจวนโหที่นานว่าหลงจินสวมชุดไว้ทุกสีขาวเป็นเวลาดึกแล้วแสงจันทร์นวลผ่องสาดส่องขับเน้นให้ใบหน้าของเขาดูซีดขาวยิ่งขึ้นเจิงจิงฮั่นลอยเข้าไปในห้องเรียกเขาคำหนึ่งท่านโหแต่หลงจินไม่ได้ยินดวงตาว่างเปล่าของเขามองออกไปนอกหน้าต่าง ในอกกอดของชิ้นหนึ่งไว้แน่นด้วยท่าทางทนุถนอมราวกับของล้ำค่าเจิงชิงฮั่นปลายตามองเห็นป้ายวิญญาณแผ่นหนึ่งบนนั้นเขียนไว้ว่าภรรยาผู้ล่วงลับแซ่เจิงเจิ้งชิงฮั่นพลันร้องไห้อย่างระงับไม่อยู่จบบทที่สองร้อยเจ็ดสิบค่ะบทที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตอนตัดสินใจเด็ดขาดเรื่องแรกที่ซ่งจือเพ่ยทำหลังจากกลับเรือนมาก็คือมาหาเจิ้งชิงฮั่นเขาเพิ่งก้าวเข้ามาในห้องก็รู้สึกได้ถึงสถานการณ์ผิดปกติเจิ้งชิงฮั่นขดตัวงอในผ้าห่มตัวสั่นไม่หยุดหน้าผากเต็มไปด้วยเหงื่อใบหน้านองไปด้วยน้ำตา ซ่งจือเพ่ยสาวเท้าไปหน้าเตียง เห็นนางมีท่าทางเลื่อนลอย น้ำตาไหลรินไม่หยุด น้ำเสียงเป็นกังวล ชิงฮั่นรีบตื่นเร็ว ฝันร้ายหรือ เจิงชิงฮั่นไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น ได้แต่มองหลงจินที่สวมชุดไว้ทุกข์สีขาวนิ่ง ในฝันหลงจินลูบป้ายวิญญาณ เจิงชิงฮั่นเจ้ารอข้าที่สะพานในเหอก่อน รอข้าแก้แค้นให้เจ้าจนสำเร็จ จะต้องไปหาเจ้าแน่นอน เจิงชิงฮั่นล่องลอยอยู่กลางอากาศ บนโลกนี้มีเพียงสตรีที่ดีมากมาย ไม่มีค่า ยังมีผู้อื่นอีก ท่านอย่าได้ทำเรื่องโง่เขลา หลงจินลูบป้ายวิญญาณ ทั้งที่ไม่ได้ยินคำพูดของนางแต่กลับ เอ่ยรับต่อ นอกจากเจ้า ข้าไม่ต้องการใครทั้งนั้น ให้เจ้ารอข้าที่สะพานในเหอ เจ้าก็รอข้านะ เจิงชิงฮั่นเห็นหลงจิน ยึดมั่นงมงาย ก็สับสนวุ่นวาย จนเลือดลมปั่นป่วน รู้สึกเพียงในลำคอหวานวูบขึ้นมา กระอักเลือดออกมาคำโตซ่งจือเพ่ยตื่นตกใจ เจิงชิงฮั่นกระอักเลือดคำโตออกมา ขณะหมดสติอยู่ ผ้าห่มแดงก่ำไปหมด เขารีบดึงเจิ้งชิงฮั่นออกมาจากผ้าห่ม มาแนบกาย ยื่นมือไปอังจมูกของนาง รู้สึกเพียงลมหายใจรวยรินนัก ก็รีบร้อง เรียกติดติดกัน เจิ้งชิงฮั่นรีบฟื้นเร็ว เจิ้งชิงฮั่นลืมตาขึ้น พี่เพย ท่านกลับมาแล้วหรือ ท่านหมอบอกว่าอาการของเจ้าคงที่แล้ว เหตุใดวันนี้จึงกำเริบขึ้นมาอีก เจ้าหายใจเข้าออกลึกๆ ข้าจะไปเชิญท่านหมอมา เจิงชิงฮั่นน้ำเสียงอ่อนแรง ไม่จำเป็น คนที่ชีพจร ขาดสะบั้นไหนเลยจะมีอาการคงที่ได้ ก็แค่เป็นการยื้อชีวิตสักพักเท่านั้น สีหน้าของซ่งจือเพ่ยหม่นหมองลง เจิงชิงฮั่นไอหนักๆ ล้มลงไปในอ้อมกอดของซ่งจือเพ่ยซ่งจือเพ่ยประคองนางนอนลงไป เมื่อได้เปลี่ยนผ้าห่มเป็นผืนใหม่ สะอาดเรียบร้อย น้ำเสียงอ่อนโยน เจ้าพักผ่อนให้ดี ข้าจะยกยามาให้เจ้า ดื่มแล้วอาการป่วยก็จะดีขึ้น พูดยังไม่ทันจบ เจิงชิงฮั่นก็สลบไปอีก การสลบครั้งนี้กินเวลาไปสองเดือน เจิงชิงฮั่นนอนหายใจรวยรินบนเตียง บางครั้งก็ลืมตาขึ้นมามองซ่งจือเพ่ย แล้วก็หลับตาลงไปอีก ซ่งจือเพ่ยเห็นนางป่วยหนัก ก็ปูที่นอน ข้างเตียงเพื่อจะได้สะดวกต่อการป้อนยา และดูแลนางตอนกลางคืน ตอนเที่ยงคืนได้ยินเสียงขยับเบาๆบนเตียงซ่งจือเพ่ยจุดโคมลุกขึ้นมอง เห็นเพียงโลหิตสายหนึ่งซึมออกมาจากมุมปากของเจิ้งชิงฮั่นผ้าห่มที่เพิ่งเปลี่ยนแดงฉานไปทั้งผืนซ่งจือเพ่ยหันหลังให้แสงไฟ ลอบเช็ดน้ำตาก่อนจะเข้ามาอุ้มเจิ้งชิงฮั่นไว้ในอ้อมกอด เช็ดเลือดที่มุมปากของนางพลางถาม รู้สึกกระหายน้ำอยากดื่มน้ำหรือไม่ เจิ้งชิงฮั่นกำสาบเสื้อของซ่งจือเพ่ยไว้ น้ำเสียงแผ่วเบา ข้าคิดถึงหลงจินส่งจือเพ่ยรั้งตัวเจิ้งจิงฮั่นเข้ามากอดน้ำตาไหลรินสะกดกลั้นความปวดร้าวรอจนร่างกายของเจ้าหายดีข้าจะพาเจ้าไปพบเขาที่หนานว่าเจิ้งจิงฮั่นซุกตัวในอ้อมกอดเขาน้ำเสียงไร้เรี่ยวแรงข้าไม่มีทางดีขึ้นได้อีกให้ข้าพบหน้าเขาครั้งสุดท้ายเถอะส่งจือเพ่ยกัดฟันแน่นไม่เอ่ยคำใดเจิ้งจิงฮั่นเห็นเขาไม่มีความเคลื่อนไหวก็หยุดเลือดลมในลำคอไว้ไม่ได้กระอักเลือดออกมาอีกส่งจือเพ่ยจนปัญญาได้ได้ข้าจะหาวิธีให้เจ้าได้พบหน้าเขาสักครั้งเจิงชิงฮันได้ยินคำมั่นจากซ่งจือเพ่ยก็รู้สึกวางใจหมดสติไปในอ้อมกอดของเขาหนทางไปหนานว่ายาวไกลหากนั่งเรือต้องถูกกระแทกไปมาคนที่ได้รับบาดเจ็บจะทนรับได้อย่างไรกันซ่งจือเพ่ยเห็นลมหายใจของนางคล้ายมีคล้ายไม่มีเกรงว่ายังไม่ทันถึงหนานว่าก็จะสิ้นใจกลางทางก่อนอดไม่ได้ที่จะกอดนางร้องไห้ ห้าวันต่อมาหนานว่ายกทัพบุกเมืองหลวงส่งจือเพ่ยบอกข่าวแก่เจิ้งจิงฮั่นตั้งแต่เช้าตรู่หลงจินนำกองทัพบุกเข้าตีเมืองหลวงกองทหารตั้งค่ายอยู่ที่ชนบทนอกเมืองถึงเวลานั้นพาเจ้าไปที่นั่นย่อมต้องมีโอกาสได้พบหลงจินสักครั้งเจิ้งจิงฮั่นเพิ่งตื่นได้ยินแล้วก็เบิกบานนักหลั่งน้ำตาออกมาอย่างมิอาจระงับได้ส่งจือเพ่ยยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาให้นาง บัดนี้ชายแดนเกิดจราจล ตุนจวินอ๋องส่งกองกำลังครึ่งหนึ่งไปชายแดนครึ่งหนึ่งรั้งอยู่ในเมืองหลวงหลงจินช่างรู้จักเลือกโอกาสเจิงชิงฮั่นคิดว่าในอีกไม่ช้าก็จะได้พบกับหลงจินทั้งร่างก็กลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาพิงหัวเตียงข้ากับเขามักมีวาสนาต่อกันถ้าเขาไม่มาเมืองหลวงเกรงว่าข้าก็จะดับสิ้นในระหว่างการเดินทางถึงหนานว่า ส่งจือเพ่ยน้ำเสียงเลื่อนลอยถ้าพูดว่ามีวาสนาอันที่จริงข้ารู้จักเจ้าก่อนเขาอีกเจิงจิงฮั่นเงียบไปส่งจือเพ่ยกล่าวต่อไม่รู้ว่าต้องการพูดให้ใครฟังถ้าพูดถึงการมั่นหมายแต่งงานข้าก็เร็วกว่าเขาก้าวหนึ่งตอนนั้นถ้าไม่ใช่เพราะหวังชงออกอุบายพวกเราคงจะได้แต่งงานกันไปแล้วนึกถึงการดูแลทั้งหลายที่ซ่งจือเพ่ยมีต่อนางในหลายวันมานี้เจิงชิงฮั่นก็ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดีวันนั้นข้าได้ยินว่ามีสตรีคนหนึ่งขวางกองทหารของตุนชีวินอ่องไว้เพียงลำพังห้าวันข้าก็เดาออกว่าเป็นเจ้ารีบควบม้าทะบึงไปหาเจ้าที่กลางภูเขาเจ้าถูกกระบี่แทงบาดเจ็บนอนไร้ลมหายใจอยู่บนพื้นตุนจวินอ๋องต้องการแขวนศพของเจ้าประจานต่อหน้าผู้คนเป็นข้ากับแม่ชีเนียนชิงที่ขอร้องตุนจวินอ๋องจึงสามารถอุ้มเจ้ากลับมาฝังในจวนได้เจ้าขาดลมหายใจไปแล้วชัดๆแต่ตอนที่ข้าขุดหลุมเสร็จเตรียมฝังเจ้าลงไปนั้นเจ้ากลับหายใจยาวออกมาตอนนั้นข้านึกว่าเจ้ากับข้ามีวาสนาต่อกันแต่วันนี้เจ้ากลับบอกว่า เจ้ากับหลงจินจึงจะมีวาสนาต่อกัน ในใจของข้ารู้สึกเคว้งคว้างผิดหวังอย่างยิ่ง เจิงชิงฮั่นอยากพูดสักคำแต่ก็อ้าปากค้างพูดคำใดไม่ออก นางกับซ่งจือเพยคลาดกันไปมาตลอด คลาดมาตลอด ในครึ่งชีวิตก่อนหน้า ส่วนครึ่งชีวิตหลังนางไม่เคยต้องคลาด ต่อให้ต้องคลาดกัน นางก็จะต้องติดตามหลงจิน เรื่องมาถึงขั้นนี้ก็ยังจะเอ่ยปากคำใดได้อีก ทิงอี้ยกยาเข้ามาซ่งจือเพ่ยรับยามาป้อนให้กับเจิ้งชิงฮั่นด้วยมือตนเอง เจิ้งชิงฮั่นดื่มยาข้าอยากมองหลงจิน อยู่ไกลๆสักแวบหนึ่ง พอมองเสร็จท่านก็พาข้ากลับมาเถอะ เพราะเหตุใด ฟ้าไม่ให้คนหยิบยืมอายุไข คนใกล้ตายอย่างข้า ต่อให้ได้พบกับเขา อีกไม่กี่วันก็ต้องลงในปรโลกแล้ว ใหญ่จะต้องทำให้คนชอกช้ำใจ ครั้งแล้วครั้งเล่าด้วย นางได้ตายไปครั้งหนึ่ง หลงจินก็ได้เสียใจไปรอบหนึ่ง กอดป้ายวิญญาณนางแต่งงานไปแล้ว ตอนนี้ตายแล้วคืนชีพได้ ไม่มีความจำเป็นที่จะให้เขาเห็นนางตายไปกับตาอีกรอบซ่งจือเพ่ยทำตัวกระฉับกระเฉง คนึงหาไม่ลืมเลือนเป็นประโยคที่ดีที่สุดในโลก หลงจินคนึงหาเจ้าไม่ลืมเลือน เจ้าก็คนึงหาเขาไม่ลืมเลือน พวกเจ้าล้วนคิดเช่นเดียวกัน เจิงชิงฮั่นนิ่งเงียบซ่งจือเพ่ยเงียบไปครู่หนึ่ง น้ำเสียงพลันนุ่มนวล เจ้ารีบกินยา กินยาแล้วจึงจะหายดีได้ รอจนเจ้าหายดี อยากจะไปไหนก็ไปได้ เจิงชิงฮั่นเหลือบตามองเขาซ่งจือเพ่ยเสบตานาง ไม่ว่าเจ้าจะตัดสินใจอย่างไร ข้าล้วนเห็นว่าดีไปหมด สายตาของเจิ้งชิงฮั่นเปี่ยมไปด้วยความซาบซึ้งใจ รอจนข้าหายดี อยากจะปลูกดอกชาภูเขาสักหลายต้น ในสวนของพี่เพย รอจนดอกชาเหล่านั้นบาน จะร่วมชมกับพี่เพย ดวงตาของซ่งจือเพ่ยมีแววเจิดจ้า ขึ้นมา ดี พวกเราจะชมดอกชาด้วยกัน เจิงชิงฮั่นฝืนยิ้มเต็มที่ ในใจกลับรู้สึกว่า แม้จะได้ปลูกดอกชาภูเขา แต่ตัวนางกลับไม่อาจอยู่รอ จนถึงวันที่ดอกชาบานได้ จบบทที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้าสองสาม สองหนึ่งสอง สองสองเจ็ดเก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดสี่ สี่สี่ห้าห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ